สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานคนที่คุณรัก คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้นะคะ คนที่มีปัญหากันตอนนี้ คนที่คุณคิดถึง คนที่อยู่ในใจของคุณ ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงกับคุณตอนนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะอยากรู้นะ อ่า ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่มันไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เพราะว่าไพ่พลังงานเปิดออกมาแล้ว ผู้อ่านแล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่หน้าไพ่จะออกมาเลย เราไม่ได้จัดเรียงจัดวางอะไรใดๆ แล้วแต่มันจะดึงดูดพลังงานของใครเข้ามา ถ้าเราดูแล้วรู้สึกว่ามันเอ๊ะ มีเอ๊ะ มันไม่ใช่ ไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ เลื่อนผ่านได้เลย สิ่งที่มันเด่นในตอนนี้ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ เชื่อว่าตอนนี้คุณดูนิ่งและไม่แคร์เขานะคะ แล้วคุณดูโดดเด่นมากๆตอนนี้ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ เขารู้สึกอยากจะกลับมาพยายามกับคุณ คิดถึงค่ะ บอกได้เลยว่าคิดถึง ถ้าอยู่ห่างไกลกันเขาคิดถึงคุณมาก อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากเข้าหาคุณ และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เห็น เขาส่องคุณ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะนิ่งก็ตาม ความนิ่งมันทำให้เขาย้อนมองกลับไป อดีตที่ผ่านมาย้อนมองกลับไปเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ วันนี้ดูคุณรักตัวเอง เชื่อว่าเขาส่องคุณค่ะ เขามองคุณ พลังงานไพ่พวกนี้ ไพ่แอบมองอยู่เงียบๆ อยากกลับมาพยายามเห็นความโดดเด่นในตัวคุณ ความสดใส ความมีออร่า ความสง่างามในตัวคุณ คุณน่าจะนิ่งและดูเหมือนไม่แคร์เขา คุณไปมุ่งมั่นกับชีวิตของคุณ ในเรื่องการงานความสำเร็จ บอกได้เลยว่าคนคนนี้อยากกลับมาพยายามกับคุณมากๆ พลังงานของคุณดูยอดเยี่ยมนะคะ สายตา อ่า ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ คนคนนี้คิดถึงคุณค่ะ บอกได้เลย ความรู้สึกยัง ยังเป็นความรู้สึกอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ และสิ่งที่เห็นชัดเจนแน่นอนคนคนนี้ต้องส่องคุณ อยากเข้าหาคุณ ก่อนหน้านั้นคุณบางพลังงานน่ะ คุณน่าที่จะเคย อ่า support เขาไหมคะ หรือไม่เขาสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้ คุณน่าจะเป็นคนที่ปังมากๆกับในเรื่องชีวิตการเงิน การจัดการชีวิตของตัวเองนี่คือดูดีมาก ไม่ว่าเสื้อผ้าหน้าผม ไม่ว่าเรื่องการเงินการงาน คุณดูดีอ่ะ อืม มีออร่าในตัวเองมากๆ สิ่งที่เขา สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ ถ้าคุณดูแล้วมันไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลยนะ ขอพลังงานดู อ่า ขอพลังงานใครคนนั้นของคุณด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณอีก อยากกลับมาพูด อยากกลับมาคุย แล้วเขารู้สึกว่าชีวิตของคุณน่ะมุ่งมั่นในหน้าที่การงานมากๆ โฟกัสในหน้าที่การงาน เขาอยากกลับมาคุย อยากกลับมาตกลงกับคุณ อย่างน้อยก็เป็นเพื่อน ถ้าคุณจะไม่อะไรอะ แต่เขารู้สึกว่าเขารักคุณ ความรู้สึกเขา เขาก็คงทำใจไม่ได้หรอก ถ้าจะบอกว่าเป็นเพื่อน แต่ดูคุณไม่แคร์เขาไง อย่างน้อยเขาก็อยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่เขาอยากบอกว่า อ่า ความรู้สึกของเขา เขารักคุณค่ะ เขาเสียดายคุณ เอาจริงๆ พลังงานหน้าไพ่เสียดายคุณจะไม่เสียดายได้ยังไงคะ ดูคุณสิ ดูคุณสิ คุณดูโดดเด่นมากๆ คุณดูมีออร่าโดดเด่นมากๆในสายตาเขา น่าเสียดายอ่ะ เอาจริงๆ เนี่ย ดูมั่งคั่งในตัวเอง สมบูรณ์แบบในตัวเอง สง่างามในตัวเอง ใครจะไม่เสียดายคะเนี่ย ถ้าขนาดเนี้ย ดูบางพลังงานดูมีชื่อ ชื่อเสียงในสื่อโซเชียลด้วย เสียดายคุณค่ะ อะไรก็ตามถ้าเขาทำผิด เขารู้สึกผิด เสียดายคุณ รักคุณน่ะ อยากกลับมาตกลงพูดคุยอะไรต่ออะไร ขอพลังงานด้วยค่ะ อยากเข้าหาคุณค่ะ หัวร้อน อยากยอมคุณ อะไรที่ไม่เคยยอมก็อยากจะยอม เขารู้สึกว่า เขานึกถึงความอบอุ่น ความอ่อนโยนของคุณ บางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่ อ่า อารมณ์ร้อนวู่วาม หรือตัวเขาพลังงานอาจจะสลับกันได้นะ ตัวเขารู้สึกว่าก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเป็นคนร้อนใจร้อนวู่วามอะไรยังไงก็ตามแต่บทคุณที่จะอ่อนโยน คุณก็อ่อนโยน อบอุ่น และสิ่งที่เขาเห็นได้ตอนนี้คุณเข้มแข็งมาก เขารู้สึกว่าคุณเข้มแข็งเหลือเกิน ชีวิตของคุณสตรองมากทุกวันนี้ คุณ move on ไปข้างหน้าเหมือนจะไม่หันกลับมามองข้างหลัง เกี่ยวกับตัวเขาเลยนะคะ ดูซิว่าเขาอยากทำอะไรกับเกี่ยวกับตัวคุณไหมนะ นึกถึงหน้าเขาเอาไว้นะคะ ดูซิว่าเขาอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหม เขาคิดจะทำอะไรไหม พวกคุณอาจจะเดินหันหลังกันไปแล้วนะคะ ทุกอย่างบางพลังงานมันอาจจะจบกันไปแล้วจริงๆ พวกคุณอาจจะหันหลังให้กันไปแล้วจริงๆนะคะ แต่เขารู้สึกว่าคงคุณน่ะหลุดพ้นไปจากเขาแล้ว เขามองว่าทุกอย่างมันยากแล้ว แต่ความรู้สึกเขาไม่ปล่อย แต่เขามองว่าคุณน่ะไม่ได้แคร์เขาแล้ว คุณหลุดไปจากเขาแล้ว คุณไปอยู่ในจุดที่สบายใจที่เป็นความสุข เขามองว่าคุณไม่ยอมมาอยู่ในจุดที่มันยากลำบากเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว คุณคงไม่มาพยายามอะไรกับเขาอีกแล้ว นั่นคือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ คุณคงออกไปจากเขาแล้วจริงๆ เพราะว่าการอยู่กับเขามันเป็นพลังงานที่หน่วงเหนี่ยวอารมณ์ เป็นพลังงานที่รู้สึกว่ามันไม่มีความสุข มันเป็นพลังงาน toxic เพราะฉะนั้นเขามองว่าทุกอย่างมันคงยาก แต่ตัวเขาไม่สามารถตัดคุณได้ค่ะ คุณมีแรงดึงดูดกับเขามากๆ ตอนนี้ความสวยความสง่าของคุณ เขาอยากกลับมาหาคุณ เขายังมั่นคงกับคุณ เขายังมองว่าคุณเป็นครอบครัว เขาตัดคุณไม่ขาด แต่คุณคงไปจากเขาแล้ว นั่นคือสิ่งที่เขามอง เขาอยากพยายามกับคุณค่ะ คนคนนี้รู้สึกว่ามีความดื้อรั้นอยากได้คุณคืนรู้สึกเสียดาย แต่ขอโทษค่ะ รู้ตัวเมื่อสายไปไหม ตัวคุณเหมือนหลุดพ้นออกไปจากจุดนี้แล้ว ดูเหมือนไม่ได้แคร์แล้วอะ แต่เขาเพิ่งมารู้ใจตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวคุณวันเนี้ย เห็นคุณค่าความสง่างามในตัวคุณ ในวันที่คุณไม่ได้อยู่จุดนี้แล้ว ในวันที่คุณออกไปแล้ว คุณก็ได้ตื่นรู้เหมือนกันว่าการอยู่กับเขามันเป็นอะไรที่ยากลำบาก เป็นอะไรที่ต้องอดทนอดกลั้น เป็นอะไรที่แบบ อ่า คนไปคนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งขวา ถูรู้ถูกกัง เพราะฉะนั้นผู้อ่านมีความรู้สึกว่าตัวคุณน่าที่อยากจะหลุดพ้นมากกว่าที่จะมาอยู่ในจุดวิบากกรรมเวรกรรมแบบนี้ ผู้อ่านมีเซนส์แบบนั้น แต่ถ้าใครที่ยอมจะกลับมากับเขา ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าคนคนนี้มีพลังงานหนึ่งที่มันเป็นเจ้ากรรมนายเวร เพราะฉะนั้นการกลับมาหาเขา ถ้าตัดไม่ขาด ถ้ายังไม่หมดกรรมหมดเวรต่อกัน พวกคุณจะได้กลับมาหากัน เพราะมันเป็นพลังงานหน้าไพ่กรรมเวร เพราะมันเป็นเดวิล เพราะฉะนั้นชีวิตพวกคุณไม่ได้ง่าย ถ้าจะกลับมา แต่ถ้าหมดจากกันไปแล้ว พวกคุณจะหลุดพ้นและปลดปล่อยจากกันไป พลังงานเขามาเห็นคุณค่าคุณในวันที่เขาต้องเสียคุณไปแล้ว เขาเสียดายคุณเหลือเกินค่ะ ใครคนนั้นของคุณนะ อารมณ์เขาตอนนี้เขาเสียดาย เขาอยากพยายาม ยากแค่ไหนก็อยากจะพยายามดึงคุณไว้ แต่ผู้อ่านมีเซนส์ลึกๆว่าตัวคุณคงไม่อยากจะอยู่ในจุดที่เป็นวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวร คงไม่อยากจะมาถูรู้ถูกังแล้ว เพราะว่าพลังงานไพ่ของพวกคุณมันหลุดพ้นแล้วอ่ะ มันเป็น The Fool แล้วอ่ะ มีพลังงานไพ่ The Fool ออกมา พวกคุณอยู่ในจุดที่สบายใจ อยู่ในจุดที่มั่งคั่ง แล้วก็ตื่นรู้แล้วว่าพวกคุณกลับมาเยียวยาตัวเองจนวันเนี้ย ชีวิตของพวกคุณดีขึ้นทุกด้าน เพราะฉะนั้น ผู้อ่านเชื่อว่า พวกคุณ ไม่ได้กลับมาอยู่จุดเดิมแน่นอน อันนั้นก็ปล่อยเป็นเรื่องของเขาไปนะคะ ถ้าพวกคุณยังไม่ขาดกันก็ถือว่าเออยังยังต้องกลับมาใช้ชดใช้ กรรมเวรกันต่อ ชดใช้วิบากกรรมกันต่อไป สำหรับพลังงานหน้าไพ่คนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นคลิปของท่านใดไหม ถ้าถ้าตรงคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ นี่คือความรู้สึกนึกคิดของเขาตอนนี้ที่มีให้กับคุณนะ